ถ่ายคลิปอยู่ดีๆ ฝนวัดเทลงมาฟ้าฮ้องตึมๆอยู่โอ้ยมันเอียงอันนี้มาแบบบ่ฮู้เนื้อฮู้โตเลย ฝนตก ทางดินเขาก็แล่นดีอยู่ พันธุ์สลัด ต้นสูงๆของข้อยก็หักแล้วพี่น้อง ฝนตกตั้งแต่ห้าโมงแลงเมื่อวานนี้ลมเข้าหนัก หักหมุนอุ้ยปุ้ย สลัดกับหอมป้อมข่อยอยู่นำกันพี่น้องมุนคักปานหยัง ป๊าดที่โทว่าสิมาตกเบ็ดหนองปลา มันคือเป็นแบบนี้เนาะนี่เนาะ ท่วมจนบ่เห็นฝั่งเลยบาดนี้ สุดยอดเลยฝน พ่อ
อืม อืม คือมาคักคือมาแน่แท้นี่ ปานน้ำของเลยเนาะ
น้ำ
น้ำฝนตกเมื่อคืนนี้ ระเนระนาดเลยรถก็เอาไปกองอ้อเหยาะอยู่ต้นไม้พู้น อืม ทางจนว่าได้อันเอียง ตำรวจจนได้มากันทางไว้ อืม กันทางไว้เป็น เออนี่ว่าบ่อนไหลนะพ่อบ่อนนั้นน่ะนะ อืมบ่อนท่อเนาะมันไหลลงมาท่อนี่ ท่อระบายน้ำ ระบายบ่ทันก็จนมาท่วมซะ
ป๊าดที่ตัวน้ำมาคืนนี้พี่น้องเอ้ยน้ำท่วมนี่ได้นี่เห็นบ่ พูดนะปลาหญ้าเนี่ยแปลนเออเติดไปเบิดเลยโอ้ โตแปลนเบิดน้ำท่วมเมื่อคืนนี้นะฝนแห้งพี่น้องนี่ ไปของคุณแปลนเบิดเลย ป๊าดที่โตพี่น้อง ฝนตกแห้งน้ำท่วมน้ำทางนะ ป๊าดที่โตทางน้ำพี่น้องเอ้ยสัตว์ป่าไม้แถวนี้นะแปลนเออเติดเลยเมื่อคืนนี้ลงมานี่บ่ได้เด้นี่น้ำมันยังไหลอยู่นี่นะเห็นบ่ นี่น้ำยังไหลอยู่ ป๊าดที่โต เฮีย เนี่ย ป๊าดที่โตพี่น้องเอ้ย น้ำท่วมน้ำมาแห้งขนาดเลย ข้อยมาอยู่นี่นั่นหลายปีแล้วหลายสิบปีนะบ่เห็นน้ำแห้งสิป่านนี้จักเทื่อพี่น้อง ป๊าดที่โต ป๊าดโตน้ำมีหยังคือจะมาแห้งขนาดนี้มื้อนี้นะ น้ำท่วมไปเบิดพี่น้องพุ่นนะ เกิดมาบ่เคยเห็นจักเทื่อหากะเจอครั้งแรกพี่น้องเอ้ย ป๊าดที่โต ทางขี้เหงื่อ น้ำพัดไปนะพุ่นนะพุ่นนะ ของชาวบ้านได้นะ ป๊าดที่โตน้ำแห้งขนาดเลย พูดนะ โอ้มันพัดมาแต่ไสเนี่ย เต็มไปว่ามีแต่ทางขี้เหงื่อเด้ โอ้น้ำมาแห้งหลายพี่น้อง
เจ้าของรถมา
ป๊าดที่โดนน้ำท่วม ป๊าดโธ่ รถ รถถูกน้ำพัด ถูกน้ำพัดมา เห็นบ่นี่น้ำพัดมา หนทางเพเลยโอ้สุดโอ้มุนหนักมุนเบิดเลย
หนทางจนปืดเนาะ
อ๋อที่โต
คันนั้นค่ะ
อ่าที่หนทางป้าน้ำมันขึ้นมาฮอดพี่ได้นี่ น้ำวานนี่นะ น้ำท่วมมาฮอดพี่ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่งขอนเห็ดข่อยพี่น้องโอ้ขอนเห็ดข่อยบ่ยังแล้ว ขอนเห็ดไปแล้วพี่น้องปีหน้าบ่ได้เก็บละ อ่า ป้าโธ่ น้ำมาขึ้นมาฮอดพี่เลยนะ มาพี่ ป้าตัวขอนเห็ดบ่เหลือ ขอนเห็ด ไปแล้ว พี่ ป้าน้ำมันขึ้นมาฮอดพี่ น้ำแห้งหลายพี่น้อง ขอนเห็ดไปละ บ่เห็นขอนเห็ดละ โอ้ขอนเห็ดไปพุ่นพี่น้องเอ้ย อยู่กลางวังพุ่น ขอนเห็ด สิบ่ได้กินเห็ดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ ขอนเห็ด เหลือแต่ตอแล้วพี่น้อง ขอนเห็ดหายไปกับน้ำละ ขอนเห็ดค่อยหายไปกับน้ำพี่น้องเมื่อวานนี้น้ำซัดขอนเห็ดไปโอ้ บ่เหลือหยังละ เห็นแต่ ขอนเห็ดข่อย น้ำกับพัดพาซัดไปแล้วพี่น้อง ปีหน้าบ่ได้กินละ อยู่กลางน้ำพุ่นนะ เห็นบ่ มัน ก็สิเห็นห้อยข่อยตัดเห็ดเก็บเห็ดอยู่เนาะ ไปละพี่น้อง บ่ได้กินละปีหน้านะ พุดอยู่กลางน้ำ เพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเลยซัดเพิ่นไปพุ่น อืม